วิชาการก้าวหน้า เสริมคุณค่าคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มิลืมสิ้นเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านนางแลใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงรายเขต1 ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 7 ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 11 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูธุรการ 1 คน และลูกจ้างประจำ 1 คน ปัจจุบันมีนายสราวุธ ธนาคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา เรียกว่า นางแลในโมเดล Policy นโยบาย นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดและของโรงเรียน ข้อที่ 1 ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ข้อที่ 2 นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ข้อที่ 3 มีการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ข้อที่ 4 การน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน Vision วิสัยทัศน์ กำหนดวิสัยทัศน์จากนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และจากนโยบายของโรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านนางแลใน จัดการศึกษาได้มาตรฐานตามพระราชบัญญัติการศึกษา ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น Structure โครงสร้างการบริหาร ประกอบด้วยงาน 4 ด้าน คือ 1. งานบริหารวิชาการ Academic 2. งานบริหารบุคคล Personnel 3. งานบริหารงบประมาณ Budgeting 4. งานบริหารทั่วไป General Goal เป้าหมาย เป้าหมายประกอบด้วย 1. เป้าหมายด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อันประกอบด้วย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาเหมาะสมตามวัย มีคุณลักษณะตามจุดเน้นของโรงเรียน คือ เก่ง ดี มีสุข เก่ง หมายถึง เก่งวิชาการ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี ดี หมายถึง เป็นคนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป มีสุข หมายถึง ครองตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิชาการที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. เป้าหมายด้านบุคลากร ครูมีความตระหนัก รับผิดชอบในหน้าที่ มีความรู้ความสามารถในกระบวนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองสู่ความเป็นครูมืออาชีพ 3. เป้าหมายด้านการบริหาร บริหารจัดการศึกษาแบบการมีส่วนร่วม โดยผู้มีส่วนได้เสีย ชุมชนมีความรักและศรัทธาต่อการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน 4. เป้าหมายด้านสถานที่ สภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายนอกและภายใน สะอาด ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ น่ายน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีของนักเรียนและชุมชน
Best Practice 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โรงเรียน bannanglaenai สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1 เพื่อให้เป็นไปตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษา นางแลในโมเดล โรงเรียน bannanglaenai จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ในเรื่องหลักสูตรท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมคุณธรรมนักเรียน และนโยบาย 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการ พัฒนาการดำเนินงานกิจกรรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นระบบ เพื่อสนองต่อความต้องการและความสนใจของนักเรียน ให้บรรลุมาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยกำหนดวิธีการพัฒนากิจกรรม บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน กำหนดกิจกรรมหลักเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ 1. การเล่นดนตรีพื้นเมือง 2. การขับซอพื้นบ้าน 3. การฟ้อนรำ 4. การตีกลองสะบัดชัย และมี 3 กิจกรรมรองรับได้แก่ 1. กิจกรรมฝึกซ้อม 2. กิจกรรมประกวดแข่งขัน 3. กิจกรรมจิตอาสา ซึ่งโครงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วม ในการวางแผนดำเนินการ ประเมิน และสรุปผล โดยเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่น มาจัดกิจกรรมร่วมกับคณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านนางแลใน ตามที่โรงเรียนบ้านนางแลใน ได้ประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและวิสัยทัศน์นั้น เพราะความร่วมมือของทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนพัฒนาสถานศึกษา ด้วยความรู้ ความสามารถ และความตั้งใจ ให้โรงเรียนบ้านนางแลในเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีคุณภาพแก่สังคมต่อไป